คนใดไปเลี้ยงงัวมื้อนี้
เอา
ซิมอน ไปกับไผ
ไปกับแม่เจ้า
เบิดมื้อบ่มื้อนี้ มื้อนี้ถือคิวซิมอนไปเลี้ยงงัวเบิดมื้อพี่น้อง มื้ออื่นก็คิวพรชัยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วเขาก็มาจากเลี้ยงงัวเนาะ เฮาสิมาถามซุมโต สิเลี้ยงซุมโตไหมมื้อนี้เฮาสิเลี้ยงซุมโต เฮามีงบอยู่ร้อยสี่สิบบาทไทโตสิกินหยัง
เพอ
กินเพอ กินเดี๋ยวนี้บ่ โอเคจัดไปเดี๋ยวพี่น้องไปซื้อเพอ ซื้อเพอมาพี่น้อง สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนสวยๆเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแปดพี่น้อง
เอาแล้ว
ผู้ใดเข้ามาครับชมคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ บ่าวแป๊บเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ถ้า เสียงบ่ชัดภาพมัวหรือว่า ภาพบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยเนาะ
สบายดีสบายดี
นี่
เนี่ยหมดทุกอย่าง
มื้อนี้ใช้งบไปอยู่ หนึ่งร้อย สามบาทพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสี่สิบบาทไหม
ร้อยยี่สิบก็คือร้อยเช้า
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ
เนี่ย
ซื้อเพอพี่น้อง มาสู่คู่แฝดกิน
พี่น้อง
เนี่ยหมดทุกอย่าง
แต่ว่าแยกเป็น
อืม
น้ำ แยกน้ำแยกตอนเนาะ
เนี่ยเครื่องปรุง
แล้วก็แยกเครื่องปรุงพร้อมอีก
อืม
เดี๋ยวนี้เพอก็ขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้วยละ สามสิบบาทแล้ว บ่มีแนวกินเนาะ จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย พอดีครูเขาจะมาพอไซเขาก็มาจาก เลี้ยงงัว จะได้ให้เพิ่น ซื้อมายังร้อนๆอยู่พี่น้องเพราะว่าเขากัน ปรุงมานี่เนาะ สี่ถ้วยสี่คน อ่ะ ใครมาบักพริก จัดไปเลย เลือกเอาใครจะเอาตัวใดเอาโลด สิกินกับข้าวได้พี่น้องได้นะ โมแมนว่าสิอัน กินเล่นเด้
นี่
แห้งกินอะไรกิน
ก็ตัวให้เพิ่ง
มาเด้อทุกคนใครอยากนำเนาะ
เอาละลงมาพี่
กินตามงบพี่น้องมื้อนี้ โอ้ถือเงินขึ้นมาบ่หลาย พอดีคืออยากกินข้าวเนาะ กินเรื่องวะ แต่ว่าเป็นเส้นเพอเบิดพี่น้อง เส้นเพอเบิดอัน ทีมเลยเนาะสี่คนสี่ถ้วย คุ้มอยู่นี่ สามสิบบาท
มันก็เฮ็ดซ้ำเก้าเก้าบาทตะกี้
ตะกี้นะขายถั่วละห้าบาทเนาะแต่ว่าเครื่องของคู่หมื่นคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย มันก็แพงแล้ว เขาเจ้าก็เลยขึ้นราคาเนาะ
เอาโฮมไปส่งกัน
เออผมไปกันเนาะ
ลุงแกแล้ว
นี่นะเครื่องปรุง
ไปจูด เรื่องฟ้ามันเสียเอายางเอาไว้ มันนั่นมันนี่
แต่ว่าเป็น เพอ น้ำไก่พี่น้อง น้ำไก่พัน
หนึ่งวันเริ่มมา
แต่ว่าในหมู่บ้านเฮาก็มีอันอยู่ห้านเดียวนี่แหละ ห้านบ่เจ
ให้ช่วยมัน
อย่ามัน
ปิดไปก่อนละ
คือโตแล้วหมักพริก
เออพริกเป็นตะเพ็ดอยู่
หมักใหญ่ๆบ่เผ็ดดอก
โอ้ยไปว่ากับพริกแบบนี้พริกดอน เอาพริกเขียวๆหั่น
ใช่แล้วต้องอย่างใส่ เอาขึ้นมาพริกที่หา บ่ลมดอก โอ้แมงวันนี่มาเลยใช่วะ เดี๋ยวซีเมืองน้ำมันก่อนพี่น้อง แข็งแล้วพอใส่มันพอไรครับ
อย่างโฮมมันมัด มัดอะไรมัด
มันกระทุนจะโตแล้วบ่จ้อก้นหรือบ่เฮ้ย
เอา
แต่ว่าน้ำซุปนี่ก็โอเคเด้พี่น้อง
เฮ็ดให้ง่ายตัวคน
มันก็ซ้ำถ้วยละ สามสิบบาทแล้วมันก็
มันเพิ่มน้ำลาย
ถ้าให้แซ่บมันก็ บ่คืออยู่ ในเมืองเนาะพี่น้อง
มันเจ้าคนยังมัน นี่ น้ำปลาหมดเลยนะ
บ่ซอสดำ
หรือเขาบอกให้น้ำปลา แต่คือบีบบอกจอนี่ใช่
ให้
โอ้ย จอจอหน่อยโคตร
ใส่ลายได้เข้มนะ
เอามาใส่
เอาใส่แต่อันนี้ครับ น้ำตาลพอ
เป็นนัวแล้วใส่
น้ำส้ม
เนื้อมันนัวบ่แห้งอะไร ทางนั้นน่ะลึกเลยที่มอนน่ะ
ใส่ลายมันก็ยังก็สด
เต็มเล่นกับปี หิวเข่าพี่น้อง นี่ไม่ถูกพี่น้อง
หืม ตลาดดีก็เดินไปทางหนึ่ง สุกเนาะ
ว้าวอยากพริกหลายแต่บ่ได้
ลองกินบ่ได้เด้อ
มากินข้าวให้บ่กิน ไปกินได้ดีกว่า
ไป อีกตัวเอาเลย
ซิมอนมีบอลตั้งทำยังมาไม่ใช่
เขา
ปรุงลงมาอีกอะไรซิมอน จุ่มหัวเข้ากันแล้วแม่นกินแล้วนะ ผมสอบ ไปมักอะไรปรุงอร่อยคือปรุงเข้ามาให้ครบ
ไปเอาให้บุกิน
ได้ครับ บรรยากาศครึ้มๆพี่น้องไพ่กระดับเองนะโอ้ แบตโทรศัพท์กับผมมี ถ่ายคลิปมื้อเช้านี่ก็ลงคลิปแล้วก็ไพ่ดับ ตัวนี้ก็ถ่ายไว้ก็จักยามได้สิได้ลงเนาะสัญญาณก็ยังบ่ได้อีก
มื้อแลงก็จะมันจะกินมา
ฝนตกละเช้า ไพ่บัดดับ ดับนะบ่ว่าหยังดอกพี่น้อง พอจะมีสัญญาณเนาะ เดี๋ยวนี้ยังบ่มาอีกสิบสองโมงแล้วตอนนี้
ปกติบ่ดับเพิ่มปานนี้ มันบ่เซาไฟหัก
แต่ว่าฝนแห้งเนาะ
มันลม
แห้งลม ตกว่างตีสี่นะพี่น้อง บ่แป๊บลูกของน้ำ แห้งอะไรหรอ แต่ว่าไฟมันดับแล้วมันดับเพิง โอ้สิเบิดอยู่บ่ว่าเฮานี่ บ่ค่อยกินปานใด อ๋อพี่น้อง อยากเอามาไกลๆเบิ่งกูแฝดกินเนี่ย มาพริกใส่กับกะปิบ่เผ็ดบ่ โอ้โหแล้วก็ทำใจ
ทำความเพชรสามปี มาพริกนะ
ใช่มาพริกอันนี้ยังบ่พอเลยพี่น้อง การมาพริกคุยกับกะปิอีก ปวดโพดให้เจ้ากินเผ็ด ใช่บ่ขาดเป็นบัตรหรือวะ บรรยากาศครึ้มๆพี่น้อง มื้อนี้คิวเจ้าบ่เลี้ยงงัวซิมอน มื้อนี้คิวซิมอนเลี้ยงงัวเนาะ บ่ถนัดบ่ยกรถ เอาแบบตามใจแล้วนะ เป็นยังเด้บาทนี่ เจ้าเจ้า
ใจสุดๆอยู่
ของมันใช้จนน้ำแดงครึ่งๆพี่น้อง
เชื่อ
ไม่
บอกให้ ใครยึดสามารถให้ได้ฮะ
เชื่อ
นี่แหละพี่น้อง เมื่อใดบ่มีเรากินอาหารว่างเนาะ เจ้าเจ้า
ลมอ๋อจริง
อ้าวเนาะ ฝนตกแล้วอ้าวพี่น้อง พ่อแม่จะบ่ได้เป็น ดำหน้าที่มัน
เอาไป เราจะหิบไปไหม
มื้อนี้บ่ได้ไปดำนาซอยเขาเจ้าพี่น้องเมื่อก่อนน่ะไปไปสองมื้อแล้ว ถ้วยสามสิบบาทน่ะ พอดีอิ่มหนึ่งพี่น้อง แต่คันเบิ่นสองถ้วยบ่เบิด เพราะว่ามันก็บ่ได้น้อยเด้กระสมมัน เราขึ้นราคาอยู่
เราก็เพิ่ม
ขึ้นราคาแต่ก็เพิ่มปริมาณขึ้นอีกเนาะ ปกติน่ะ ตามแถวในเมืองอะ ถ้วยหนึ่งสามพันพี่น้อง แต่บ่ได้หลายสำนีครับเด้อน้อยๆเดียวนึง
เออ
เขาเฮ็ดแซ่บแล้วก็ราคาแพง
ไปบอกเวียด
เดี๋ยว จับมาเนี่ย เอ๊ะ
บ่มีบ่มี
บ่มี มีข่าวเด้อ
บ่ บ่
ถ้าบ่ไปผู้ห้านค้าห้านเล็กครับผม พี่น้องจะบ่กัน
ไปแล้วไปจุดเที่ยว
เวียดนี่เขาเจ้าไปได้ทุกที่เลยพี่น้องเที่ยงให้เที่ยงหน้าคนเขาเจ้าไปเบิด เขาก็งงอยู่เขาคือบ่ลงเนาะ
เขาก็มีอันอันจับคือกัน จี พี เอส เขา มันเป็นสละเลย
คือว่าเนาะเขาก็ไปตาม ว่าเขาเจ้าเคยไป
พวกรุ่นก่อนรุ่นที่รถที พวกเขาเคยเป็นทหาร เขาเข้ามา
พวกตะกี้หรือพวกเวียดที่รถถีบกับมีบ่
อืม ว่ามันจะได้รู้จักขี่รถถีบก่อน
อืม
ขี่ขี่รถถีบแล้วมันมา
ก็แบบห้างตะกี้เนี่ยเนาะ รถถีบเนาะ
ทุกมือนี้มันก้าวหน้าเป็น เป็นเท่าแก่นี่รถรีโวรถ นิโก้ ตรงนี้ มาหาเงินเก่ง
เป็นไงอิ่มอยู่ พอดีอิ่มบ่ บ่แป๊บก็สิบ่เบิดพี่น้อง เขาเจ้า เซ็ต พอดีอิ่มเนาะ ถ้วยหนึ่ง บ่แปลกใจด้วยดอก แปลกใจตัวน้ำแดงนี่ครับ โหดโห ขนาดว่าลวกมาม่ามายังมีถ้วยแก้วข้างๆนะ
เออเออ
อิ่มอยู่
เออ ที่เขายังเละอยู่
เบิ่งหลังไม้นะ เบิดแล้วซิมอน
นี่มอนของผมยังเละ เบิ่ง
ทำไมว่าเบิ้ล แพ็คซองนี่สิไหวอยู่ บ่ไหว
เคยดื่มนี่ก็พอดี
เอามา
มาเดียว
เบิ่งสองเนื้ออ้วก
ไปหักออกอยู่ห้างเขาคือบวยเนาะ พากันไปเลยพี่น้องอิ่ม ใช่ป่ะ แล้วไปอีกแล้วพี่น้องคาบหนึ่ง เหลืออีกมือแรงอีก คลิปนี้ก็อาจสิลงช้าเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่า กลัวไพ่สิมาสัญญาณสิมาเนาะ จังสิเลยโหลด พู้นละช่วงประมาณ สองถึงสามโมงพุ่นพี่น้อง
อันนี้ก็มันกินมาแต่เมื่อเช้าแต่เก่ามันยัง
แล้วเขาก็ดับมื้อเช้านี่เขาแจ้งเมื่อวานนี้ว่า ไฟสิดับแปดโมง แปดโมงฮะ บ่ายถึงสิบสองโมงนี่แหละ
อันนี้ดับเตรียมมาคืน
ไล่ใกล้นี้นะครับจะบ้าง หมดหินเสร็จแล้ว
เกือบบ่เบิดพอใจ มันลงไปอื่นท้องก็พอแห้ง ก็ดีแซ่บเนาะพี่น้องซ้ำ โดนๆกินเทื่อ แต่ก็บ่ได้กินบ่อยครับพี่น้อง ยามคิดอยากไปซื้อมากิน
ใครมาจี้ตามหมดแล้ว
สามารถแล้วเขาแล้ว อิ่มแล้วเนาะ เกือบบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ให้แล้วพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเฮานี่บ่แป๊บก็สิขออนุญาตลาขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราเด้อพี่น้อง อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดี